โพนหาดฟาร์ม สวัสดีครับผม เดี๋ยวจาก ภารกิจกะแวะมาเบิงสวนครับสวนห่างเฮาคือเก่าครับผม มองพักผ่อนครับ มีเวลามาเบิงเอ่อลงใส่เดือนครับนี่ มาเปิดเบิงโอ้ใส่เดือนแล้ว กินจนสิเบิดแล้วครับปุ๋ยจากปุ๋ยฟางครับ ปุ๋ยฟางปุ๋ยต้นกล้วยครับใส่เข้าไปนี่แล้วก็ ใส่ขี้งัวกระสอบหนึ่งครับนี่ครับ เรียบร้อยครับ ย่อยสลายเป็น มูลไส้เดือนเรียบร้อยครับ ข้อดีตามมาคือ เราก็ได้น้ำมักนี่ครับ ได้น้ำมักจากมูลไส้เดือนครับ ตัวเงียวไส้เดือนครับนี่ ครับก็ลองไว้ครับ ลองไว้ใส่ มีข้อดีหลายอย่างครับสำหรับคนที่เฮ็ดมูลเอ่อเฮ็ดโล่งไส้เดือนครับสำหรับเอาไปใส่ในสวนของเฮานะครับเนาะอย่างหน่อยเฮาก็บ่ต้อง ได้มาซื้อ ปุ๋ย อันนี้เป็นปุ๋ยน้ำครับสามารถฉีดแล้วพืช ได้รับทันทีครับผมบ่ต้องไปย่อยสลายคือพวก ขี้งัวเฮาในคอกครับเอาไปใส่นี่ต้องรอให้ไนโตรเจนมัน ย่อยสลายก่อนครับ ถ้าไม่ใส่หลายกับต้นไม้เฮาก็เหลืองครับพวกนี้เฮาไปใส่ต้นไม้บ่มีเหลืองครับเพราะว่าปุ๋ยไส้เดือนมันเป็นปุ๋ย สูตรเย็นครับนี่ เขาว่าอีหยัง เอ็น พี เค บ่ครับไนโตรเจน ฟอสฟอรัส มีครบครับนี่ เพราะผมมาใส่ต้นไม้สวนผมก็ถือว่างามครับต้นกล้วยก็ถือว่าได้ผล อันนี้เฮาก็ลอง กองไว้ครับกองไว้ใส่อยู่สวนเฮาเดี๋ยวกลับบ้านช่วงเกี่ยวข้าวนี่ครับ นี่ครับมันก็จะย่อยสลาย ส่วนนี้เฮากับต้นกล้วยเฮาแต่งเฮาก็เอามาเป็น โรงปุ๋ยหมักครับเดี๋ยวมันย่อยสลายใส่เดือนก็มาอยู่นี่คือเก่าครับ นี่เฮาก็ มันขึ้นมาเป็นคูแฝดครับต้นกล้วยต้น อันนี้เฮาได้กินแล้วครับนี่ พี่น้องเบื้องต้นนี่ผมตัดบ่ถึงบ่ถึงสิบนาทีครับนี่ แปลกแห้งครับ มันโผล่ขึ้นมาครับใส่กลางมันเออไหวแห้งครับ นี่ครับ โผล่ขึ้นมาล่ะ ลองแต่งเบิ่งครับเขาว่าแต่งให้มัน ต้นจังบ่สูงครับลมพัดจังบ่หัก มันสิได้กล้วยหอมต้นเตี้ยครับ นี่ก็ฝรั่งเฮากะกำลังแตกยอดครับ อันนี้ก็สิมาตกแต่งสวนในบริเวณเขามา บ่สบายหลายมื้อครับเดี๋ยวสิมาร่อนใส่เดือน ร่อนใส่เดือนก็สิเอา ขี้งัวลงไหมแล้วก็ กองน้ำมัก นะครับแป๊บเดียวเต็ม อึบเอ้ยหกหกนี่ครับ ครับสีงามครับ โอเคพี่น้องครับเดี๋ยวกองแล้ว เดี๋ยวที่มันเฮียนี่ก็ตัก เป็นหัวสวนเฮาครับ ประโยชน์ทั้งนั้นครับผม นี่ก็ได้เวลาร่อนไส้เดือนแล้วนะครับเนี่ยครบรอบ หนึ่งเดือน ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นเดือนครึ่งแล้วมั้งผมไม่ได้มาดูแลมันเลย เพราะว่านี้ผมเอาปุ๋ยเอาฟางมาลงนะครับผมไม่ให้ ใช้ขี้วัวอย่างเดียวเพราะว่าเราลดต้นทุนนะครับ เพราะว่านี้รอบนี้จะเอาไว้ใช้ที่สวนนะครับ ครับร่อนกันเลยครับผม ก็เป็นอันเรียบร้อยครับ ได้ ประมาณสองกระสอบปุ๋ยนะครับอันนี้ได้ไปเกือบกระสอบแล้ว แล้วก็เอาตัวนี้ ตากไว้สักวันหนึ่งนะครับพรุ่งนี้ค่อยกรอกเอาไว้ใช้ที่สวนนะครับ เหนื่อย ผลพลอยได้ครับ น้ำหมักเราก็ได้ครึ่งถังแล้ว เก็บไว้ใช้ครับผม อันนี้มาในโหมด ปุ๋ยหมักเฮ็ดปุ๋ยหมักให้ไส้เดือนอยู่นะครับเนาะอันนี้เฮาก็ได้ฟางเนาผสมขี้งัวนะครับมีต้นกล้วยต้นหยังก็ใส่เข้าไปครับ นี่ครับ ย่อยสลายแป๊บเดียวครับ เดือนเดียวครับใส่น้ำหมักสังเคราะห์แสงใส่น้ำหมัก จุลินทรีย์ ไส้เดือนครับ เดือนเดียวเปื่อยครับเปื่อยก็เฮาก็ ผลพลอยได้ก็มีหม่องอยู่ของไส้เดือนครับนี่ ใส่เวลาอีกหนึ่งเดือนครับไส้เดือนมันก็จะกิน กินประมาณ ยี่สิบห้ามื้อเฮากะ งดให้น้ำครับปุ๋ยกะสิแห้งสามารถ ร่อนได้ครับเมื่อครบสามสิบมื้อครับผม โอเคครับ ขออภัยสำหรับผู้ย่านไส้เดือนนะครับเนาะ อันนี้คือไส้เดือน เอ เอฟ ครับ นี่ครับ อันนี้ลูกมันครับหลายแห้ง ครับเฮาก็สิ ตอนหน้าต่อไปครับ อันนี้เฮาร่อนมาแล้วอันนี้เป็นกากมันครับ เพื่อนครับวันนี้ก็มาคลิปสั้นๆเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรก็ว่ากันไป เรายังทิ้งไม่ได้นะครับปุ๋ยไส้เดือนเนี่ย เป็นอะไรที่ผมว่ามีประโยชน์มาก โอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ